เห็ดเผาะเด้อพี่น้อง เห็ดเผาะ เบิ่งนี่ เห็นแต่มือผู้ล้างก็พอแล้วเนาะ
แย่ แย่
บ่ต้องเห็นหน้าผู้ล้างดอก เห็นแต่มือพอแล้วพี่น้อง
แย่ของมึงอ่ะ ท่านเอา เห็ดเผาะเด้อ
อันเด้อ อันหนึ่ง อันนั้นมาเดี๋ยวใส่น้ำ ซอยกันล้าง ล้างแต่เที่ยง จนบ่าย 2 แล้วบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง <laughs> หลายคัก ปาดโธ่ มาเด้อ มาเด้อ เพิ่นจะเอาไปแกง โอ้ย อิหยังเนี่ย
กระด้าง
เอาเห็ดกระด้าง ดอกทอกกระด้ง
ได้หลายครั้งหลายแน่ติ
เธอ ตั้งแต่เที่ยงฮอดบ่าย เป็นยังวะ โอ้ ดอก งามดีว่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เนาะ ไปพ้อ ดอกเผาะหยังก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ ถ้าแม่นเห็ดเผาะ ใส่น้ำอ้อเจาะ ใส่ผักอีตู่เนาะ หอมห่วยๆ แซ่บ น้ำนี่ก็จะเอาไปเป็นเชื้อ จะไปเทไว้ท่งนา พุ้นอันหนึ่ง ไปเทไว้ท่งนา
ป้าด เพิ่นไปเก็บเห็ดเผาะเพิ่นสิได้หลาย
จังหวะ ว่าเห็นหน้าผู้ล้างดอก เพิ่นบ่ประสงค์สิออก
มาละ
เพิ่นบ่ประสงค์สิออกจอพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่นางเอกหมอลำเพิ่นบ่อยากออกจอ
อยู่บ้านเห็นเขาแกงเห็ด
งามคักพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ
แกงใส่หน่อไม้แม่ดิ ทั้งเห็ดเผาะหนัง ทั้งขี้โปม
ผสมกันหลายๆ อย่าง ผสมกันหลายอย่างแซ่บเด้อล่ะ
เออ เห็ดเผาะหนัง
หมู่นั่นแม่เห็ด หมู่นี่ลูกเห็ดมา
ทั้งเห็ดปวก ทั้งเห็ด
ดอกน้อยก็มี ดอกใหญ่ก็มี ดอกเฒ่าก็มี มีทุกรุ่น ปาด สะออน สะออน สะออน
ใส่ข้าวเบียร์พอ
จักไปพ้อได้เนาะ
ไข่มดแดงเดี๋ยวนี้ก็ยังได้ในช่องฟรีซ
นั่น เอามาแกงซะแม่
แกงใส่เห็ดเผาะ
พวกเห็ดเผาะ
เอามาแกงใส่เห็ดเผาะซะแม่
ใส่
ไข่มดแดงๆ
แกงฮ้อน
เห็ดเผาะหนัง
เป่าแล้วว่าสิมันสิเย็นว่าติ
ปวก เห็ดละโงก
ยำแตกเปาะ ว้าย
หาหน่อไม้มาแกงใส่น้ำ
ลวกปาก <laughs> หน่อไม้อยู่นั่นเด้ หลังบ้านข่อย กินดูหลายก็บ่อยากมัน หน่อไม้ก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดจะไปแกง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เอาสิเห็นนะ เพิ่นไปเก็บใส่
มาเด้อ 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 บ่ได้เก็บอยู่ดงเด้ จบอยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งโพน
ตัวโดดมาเก็บอยู่ดงกวาง
<laughs>
ใช่ล่ะ
แค่นี้ละจ้า แค่นี้ละจ้า มาเอาไปแกงเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า